Saw your silhouette in the backlight. Swear we could have met in a past life. Treating every night like the last time. So I end all my days with you. Yeah, we should share a backseat in a taxi to get home. No need for either of us at this point to sleep alone. 'Cause I don't mind.
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับ vlog ไปเที่ยวกับเพื่อนสามวันสองคืน ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เซ็นทรัลแล้วก็มาพบกับสมาชิกของเรานะคะคนแรกนะคะ คนขับรถมานั่นก็คือน้องพาย
มี
แล้วก็สมาชิกอุ้ยไปค่ะ อย่างแรกที่เราจะทำนั่นก็คือไปดูหนัง
เย่
ไปดูว่าสามวันสองคืนจะวุ่นวายขนาดไหน ไม่รู้ดูก่อนกำลังงงว่าจะกินอะไรดี คุณน้าจะกินอะไรคะ
ข้าวมันไก่ก็ได้ค่ะ
ข้าวมันไก่
ไก่วะ ไหนก็ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่รับจบหนึ่ง
มันไม่มีอะไรจะไก่วะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อ่าเอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบเอาเส้นใหญ่ค่ะละนา
น้องค่ะ จานหรูมากมันเวอร์ไง กินแล้วลอยได้ไหม ตอนหยิบไม่เห็นพี่ไทยเลยนะแต่พี่ไทยมา โอ้ยก็
แรงมากคุณนะ
มึงกูหยิบได้พี่ไทย เมนเมนเขาเหรอ ใช่พี่ไทย
ว้ายอืมขึ้นวะ
ก็มองว่าคลิปนี้จะลงตอนเดือนไหน
ปลายปี
อืมทุกคนมาทายกันว่าคลิปนี้จะลงตอนไหน วันนี้
อ่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบสองพฤษภาหกเจ็ด
เน้นด้วยนะ
หกเจ็ด
สงสัยต้องรีบตัดแล้ว
อืม
ตอนนี้ค่ะทุกคนเราจะไปดูอนงเอ๊ะเดี๋ยวดูเสร็จแล้วจะมารีวิวแต่ว่า คนทั่วประเทศไทยของนั้นจะดูกันไปหมดแล้วแหละ
คือแบบโปเกมอน มึงในสุดหรือ
ดูเสร็จแล้วค่ะทุกคน อะไร
Yes.
ไม่ ไอ้ก็น้องน่ารักมาก และคือหยิบในสุด น่ารักน่ารัก อ่าสุดท้ายไปให้มันจบจบ จริง
ร้านนี้สว่างมาก
อันไหนได้มัน
เอาเอาเลย
ครับ
อันนี้ของกูอะ เฮ้ย แล้วกับอันนี้อ่ะ
ผม
นี่มึง
มันน่ารักอ่ะ
เห็นหนิงเหมือน
เอออร่อยนะอร่อยนะ
I can't deny.
โอลิสิบ
Try to hold on to the
แรงมาก
can't keep.
มาเซฮาย
อย่าไปดิลูกอย่าไปอย่าไป
มันให้คุยใครวะ
หรือไว้ข้างหลังไว้ที่กูแหละ
ไว้ไหนก็ได้มา จุ่มเลีย
Sat by the sea
ซิวไปกงซิว
fell asleep. I lost my way, but now I am sure. If I spend all my days searching for
คุณกดว่าเจ๊
I will be running out of time to
เรากินข้าวเย็นเสร็จแล้วค่ะทุกคนกลับบ้านกันกลับบ้านจ้า
So instead I sing a song.
ขอเก็บภาพก่อน
อัดยังอัดแล้วเหรอแล้วมันอัดอยู่
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
แป๊บนึงที่ตกใจเคยรู้ป่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy Happy birthday to you.
เปล่าเปล่า
โอ๊ยต้องอธิษฐานปะเอาใหม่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 
เหมือนลอยกระทง หนึ่งสองสามโอเค
โอ๊ยตายตาย กูไปนอนดีกว่า
ขอให้มีความสุขมากๆเอารวมเหรอรวม
อ่ะรวมก่อนกันเลย
คือไอไว้ต้องอยู่ด้วยปะ
ให้มันอยู่ไว้
ไว้อยู่ด้วยกันนะ
ไหนดีวะ
หนึ่งสองสาม น่ารักมากเลยนะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกองกูก่อนกองกูก่อนหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยตายละ
ภูมิใจเวอร์
หอมอ่ะ
ชื่อฝ้าย
นี่พวกมึงเตรียมแผนกันสอง
ตีฟุ้งมากคุณนะอุ้ยหน้าหมาไปเลย
เอาหยิบไปไหนนี่ก็ได้เอานี่มา เอาไปวางตรงแก้ว
กูกู
มึงครีมมันหวานอะแต่เค้กอะอร่อยนะเว้ย โอ้โหแล้วมันครีม
ทุกคน
มันคือความวุ่นวายที่เป็นเรื่องปกติ
ขนมปังอ่ะ
ขนมปังอร่อย
ขนมปังคือ
ขนมเค้ก หวานจริง
แต่กูด้วย
จริง
แต่เพื่อหน้าตา
กินไปแล้วครึ่ง ทุกคน อุ้ยพวกมึงอ่านตรงนี้ป่ะเป็นชื่อของแต่ละคนเลยนะเว้ย
อ่าดี
เออ
แหมไม่มาชื่อปกติด้วยนะ
แล้วตอนนั้นเราทำไมถึงเอาชื่อนี้วะ เพราะเราไม่รู้จะเอาชื่อ
นี่มึง
เออ
ชื่อ
วางแผนกันมานานแค่ไหนเนี่ย
ถึงเดือนปะ ตั้งแต่ต้นเดือนอะวันที่สี่อ่ะ
เออประมาณไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
กูกินแล้วนะ
เอาเลย
หวานมาก อุ้ย
ถูกบันทึกไว้หมดแล้วไม่ต้องขอ
แต่เขาก็ทำตรงตำเล็บอยู่นะ
เออคนช่วย มึงอย่าแกล้ง กูอาศัยจังหวะชุลมุนกำลังอ้าปาก
แล้วก็เอาแต่ชีสเข้าปากเออ
ขอโทษนะทุกคนอย่าไปด่ากันนะ เฮ้ย ถ้าดู
แส
อ้าวตอนมึงไปอยู่
And time again I'll go back to my reality. Foolish, I know, but you're always.
โอ้โห
เช้าวันที่สองค่ะทุกคน ไปเก้าโมงไปเก้าโมงตอนนี้
นัด เก้าโมง
แปดโมงสี่สิบห้า
อืมถูกต้อง
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่วัดท่ากระลองนี่
ใส่
กูต้องใส่
ได้หมดเลยปะ
ใส่ได้ปะ
ไม่มีส่วนไหนไม่มันท่องไว้ ส่วนอะไรมึง อ่ะแล้วใส่แล้วเราต้องท่องคาถาปะ
กูมีเหรียญปะ ชาตินี้เป็นไง
ปิดทองเสร็จก็จะบวชขอพรเลย ขอบคุณค่ะ
มีใครอยากเซียมซีบ้างชอบ
ขอบคุณมากเพื่อน นะคะเราอยู่ที่ตลาดน้ำแต่ว่า เหงามากคุณนะ
ไอเป็นกะทิกูอ่ะ
ค่ะ <laughs> เออไปเอาอันนี้อันนี้อันนี้ไป กูเห็นปลาตะเพียนได้กินก็ดีใจแหละ เพราะน้องตัวเล็กมาก
เอายางมาดิ
เลยฉ่ำมากคุณนะ นี่ใครอยากกินโอเลี้ยงกินได้นะไม่ขม
แขนยาวมา คุณน้าร้อน
อ่าเจอแล้ว ไม่รู้ที่ใส่บอนะ
เอานั้นรูใส่อะ
เป็นไงคะ
ไม่เห็น
คุณนะ
ร้อน โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะ อยากกินไอติมอ่ะ
ก็คือจะมากินไอติมที่ตลาดน้ำแต่ว่า
ไม่ขายค่ะ
ไม่ขาย ลงมาค่ะคุณนะ
ใช่เลยอะเวลาอยู่
สุดๆ ไปไหวเปล่า ไหวนะ ขอบคุณค่ะ อืมอันนี้คือไม่ได้ผสมนมเลย ว้าว
นะขึ้นเลยนะ
เหนือ
หอมนม
โคตร
สุดๆมันเป็นครีมอ่ะ
อืม
หกหกขึ้นมา เป็นกระโปรง
มันจะมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนที่ยังกินน้ำไม่หมด
นี่ปกติเลยกำลังปกติเนาะ
เออ
มันพอดี
ใช่ใช่เอาอันนี้คือคิดมาแล้ว
อืมคิดมาแล้วคิดตั้งแต่บ้าน คิดตั้งแต่บ้านแล้ว
มา
ยิ้มนะ
ตอนนี้นะคะเรากลับจากคาเฟ่แล้วก็จะมาแวะ
พูดได้แล้ว กูพูดไปแล้ว อุ้ยก็
อัมพร
ไม่ได้ยินหรอ
ไม่ได้ยินข้างหลังคือเถียงอะไรกันงง
มึงทะเลาะกันอีกแล้วเลิกเรียนอะนะแล้วก็ต้องเจอฝนตก
ว่างไม่ได้เป็นทำฟาร์ม ไอชมฟาร์ม นี่เราเข้ามาที่
ดี ไอ วาย ค่ะ
มาดูของไม่รู้ว่าจะได้ไหมไปดูต่อ
เพราะฉะนั้นเราก็ดูต่อไป เดี๋ยวไปอยู่ในกล้องยูทูบเบอร์เท่าไหร่นะ สองร้อยซับ อ๋อ อ่ะพูดไว้ก่อน ก็เผื่อวันลงคลิปสองร้อยแล้ว อะไรนี้
เราได้น้องสติทมาหนึ่งอันค่ะทุกคน
ทำไมตอนเรามามันไม่เลื่อนหรอ แม่ด่าละ ไม่เป็นไรไม่เอาชื่อสีมี อะไรนะลืมตัว กูช็อกเลย
อะไรนะ
เด็กจอมค่ะผมหนาทุกคนค่ะ
เอาต่อไป
ใจจะรักกัน แล้วก็สั่นว่าเลยพี่ไม่ได้จะรอ
อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ได้กลับมานอนที่ห้องแล้วจ้า ก็นายค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ อันนี้อยู่ที่มือสองญี่ปุ่นนะคะ ที่บางปะอินก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรกลับบ้านไหม นี่อะไรอ่ะ
มัน princess มาก
มันเป็นกล่องเฉยๆ
นี่แล้วมีเสียงด้วยมึงมึงเสียงดังปิ้ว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 
ตรงนี้เลยนะ ยังไงอ่ะ จบ อุ้ยน่ารัก เออดีว่ะ มึง
กางเกงหลวมมาก
มีที่เมากางเกงหลวม อยากได้
ดี เฮ้ยเคยเห็นอยู่
ไหนขอให้ดัฟฟี่
ไม่เขิน
มึงดัฟฟี่น่ารักมาก
เฮ้ยมีนี่ด้วยมินนี่มินนี่
เลิศ
นี่ไงมินนี่
เพื่อนบอกเอาเหอะไปไปพาน้องไป
ใช่อันนี้มันน่ารัก
กลับบ้านกัน อันนี้คือผ่านใช่ กูว่าเป็นโลก็มีว่ะกูว่าเป็นโลได้
ไม่ได้เล่นมุก ตลกจัด
นี้นะคะเรามากินข้าวเที่ยงที่
เจ้าโคม
ใช่แล้วก็ร้าน ข้าวแกงกะหรี่ ชื่อร้านว่า กะหรี่ปะ
อร่อยมากทุกคน
น่ารักอ่ะ ครบสุด อืม อืม อืม
เรากินไม่เหนือข้าว คลินิกอะไรวะเออนั่นแหละใช่ โอเค คือแถวนั้นใช่ปะล่ะ
ทุกคนตอนนี้กินเสร็จแล้วแต่ว่าอิ่มมากตัวจะแตกบาย บ๊ายบาย